สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พ้อกับทิดหนวดอีกแล้วครับผม อ่ามื้อนี้ทิดหนวดพามากินตำบักแตงครับผมกับขนมจีน มื้อนี้มี หนังปลากรอบมาด้วยครับผม ก่อนอื่นครับผม ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมและก็ติดตามคลิปของทิดหนวดเนาะครับเนาะสำหรับผู้ใดยังบ่ทันละกดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทิดหนวดนำเด้อครับพี่น้องสำหรับคนที่กดแล้วขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆนะครับผม มาครับพี่น้องบ่ต้องเว้าหลาย ยาวคือเก่า ฮ่าฮ่า ใช้ละบ้วงบ้วง มาเด้อพี่น้องมากินน้ำทิดหนวด เอา ใส่หมูยอนำเด้พี่น้อง ผักเฮากับบ่มีหยังหลายครับพี่น้องแถวนี้ หมักกระถิน เอ่อผักกระเสกอ่อนนั่นแหละครับ กระถินอ่อน คำแรกขออนุญาตบาดคำให้พี่น้องคือเก่าครับผม อืม มื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวอ่อนๆ บ่หิว แต่เป็นขนมจีนแทนนะครับ อืม หมุนหมุนหมุน แซ่บ ขนมจีนคลุกคลุกคลุกก่อน ตอนหมึกแตงข่อยว่าข่อยซับใส่หลายอยู่ มันเหลือหน่อยเดียว อืม สั่งแบบนี้แหละพี่น้องเอ๋ย เบิ้ง นี่ เจอแมคโคร อืม ถึงรสชาติพร้อม มองอะไร ลูกชายมายืนเบิ่ง เอาเส้นเขาก้อนยังตัก แตงแถมหลัง เสียบนัว ทั้งหมด ค่อยกินเจ้าเด้อ โอ้ยอย่ามีเสียงอย่ามีเสียง สำหรับ เอฟ ซี มาดาม ทำใจในเด้อพี่น้อง ลูกกำลังใหญ่ยากครับ ถั่วปลูกเองด้วยพี่น้อง ชุดสุดท้ายแล้ว บู๊ก็คือชุดสุดท้าย เพียลงหมด <laughs> อืม ดีดเข่าตามเด้ หูบคัก เอาน้องพี่น้อง คำนี้ ปิดดาก พี่น้องคือเก่าครับเริ่ม เอา ให้มันเต็มบวก เอาทับพี่มากนะ ยังแซ่บ ถือว่าหมดมือเนี่ย เหี่ยปาก อ่า อิ่ม เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ กินตำหมักแตง เส้นขนมจีน หนังปลากรอบ ฝากอีกทีนึงครับพี่น้องฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ให้ทิดหนวดน้ำเด้อครับ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของทิดหนวดน้ำเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ